สวัสดีค่ะทุกคน ไม่อยากเห็นสภาพนี้เท่าไหร่เลยอันนี้คือสภาพแบบว่าคนเพิ่งตื่นนอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจ พิเศษกันนะคะ นั่นก็คือภารกิจการแต่งหน้าออกไปกินข้าว แต่เป็นการแต่งหน้าที่แบบว่า จะไม่ปกติเท่าไหร่ เราจะแต่งหน้าเป็นแบบพิเศษเลยนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าแบบบางทีเราแต่งหน้าก็ไม่สวย แต่ไม่แต่งหน้าก็ไม่สวยเหมือนกัน ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงตรุษจีน เราก็เลยจะแต่งหน้าแบบต้อนรับตรุษจีนกัน เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ว่าการแต่งหน้าตรุษจีนเป็นยังไง เพื่อนๆอย่าตกใจนะคะ ไปดูด้วยกันดีกว่า น้องๆ
อะไร
ลืมทาปากเหรอ
ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยว
รู้สึกว่าตัวเองสวยยัง
สวย มาก
สวยเกินไปปะเนี่ย
ๆนิดนึงเนาะแต่งหน้าแรงนิดนึงวันนี้ออกไปจากบ้าน
เหมือนชิปมังเลยอะ
ไหนอย่าบูยี่นะ
ผมนี่ต้องใส่วิกไหมคะ หรือว่าผมเราปกติ
อ่าใช้ผ้าค่ะ เป็นผ้าแทนผม
อ๋อ
เราจะได้ดูผิวๆสวยไหม
ไหนหันมามองดิ สวยเวอร์ ที่หลังแบบว่าแต่งเบาๆก็ออกไปกินข้าวแบบนี้ได้เนาะ
เดี๋ยวต่อต่อไปจะแต่งแบบเนี้ย stream
คนเดียว
แกด้วย
ไม่เอา
ต่ออีกข้างหนึ่ง
ป้าทุกคนเริ่ม โอ้ยสวยแล้ว ยัง ยังโอเคค่ะ อุ้ย ปัง สวยไหม
สวยเลิศ
สวยแล้ว กี่เพ้ารับตรุษจีนมันเบาไป เป็นงิ้วเลย
A few moments later.
อาชา อาชา เสร็จแล้วค่ะทุกคนแต่งหน้า แล้วก็เก็บผมทั้งหมด เรียบร้อยนะคะ คิดว่าเป็นไง พอเป็นนางเอกได้ปะจะบอกว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องทำผมแล้วก็แต่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูขั้นตอนทำผมว่าทำผมจะต้องทำยังไง ตอนนี้เขากำลังเตรียมน้ำอยู่เพราะว่า เอองิ้วเนี่ย
จะต้องใช้ในการทำผม
ต้องใช้ทำผมเหรอ
ใช่เราจะต้องใช้ในการทำผมเพื่อเอ่อให้กาวมันเหนียวเวลาแปะหน้า
ต้องมีกาวแปะหน้าด้วย
ใช่มันเป็นเหมือนกาวแป้งเปียกแต่ว่าพวกนี้มันจะไม่เจ็บเวลาเราติดนานเราจะแบบเราสามารถถอดถอดออกได้
อ๋อ โอเคค่ะ คือเวลาแต่งงิ้วเนี่ย เขาจะต้องมีแบบปลอยผมที่มันเป็นน่าจะเป็นแบบว่าหยัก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 อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบใช้กาวด้วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูขั้นตอนกันว่าขั้นตอนการแต่งเนี่ยเขาจะทำยังไง แล้วการทำผมเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้รอทำผมนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือหวีมันทำไมคะ
เหมือนบ้านกูเลยตอน
หวีให้มันเนี่ยหวีให้มัน
ตรงนี้มันจะเป็นข้าง
จะ พูดยังไงดี
เป็นปลอยผม
ๆเป็นปลอยผม
อ๋อปล่อยผม
อ๋อใช่
จอน
เป็นจอนเป็นจอน
แต่หน้าแกต้องโดนกาวแล้วนะมันเนี่ย <laughs> ผมยาวมากผมยาวไม่ไหวสวย
ผมยาวเวอร์
ผมยาวสวยมาก เวอร์
ยิ้มเลย
ผ่านม้วนๆให้เขา
ประทับใจละสิแต่ปากซีดเสียว เสียวเชียว
แต่ยังไม่หักปากให้ บอกบอกหน่อยได้ป่ะว่าหน้าหน้าแบบไอ้ปานี่คือแบบว่าเหมาะกับเป็นนางเอกหรือว่านางร้าย
เหมาะ อันนี้นางร้าย
อุ้ยแรงมากอ่ะ
อันนี้นางเอกได้อยู่
ทำไมอะนางร้ายคือมันต้องเป็นยังไงอะ
คมคมจมูกแบบโด่งๆ
อ้าวไอ้ปาง
หมอทำมาแบบทรงธรรมชาติเนาะจมูกอะ
ตาดุดุเอออย่างนี้
อันนี้ตาไม่ดุเหรอ
อันนี้ตาไม่ดุอันนี้ตาดุ
เขาบอกว่าหน้าฉันคมตาดุดุดุจริงปะ เออวะ ดุเนาะ
ใช่แต่งออกมาแล้วดุหน้าหน้าหน้าดำทะมึนมากเนี่ย
แต่งหน้า
พักก่อน
โทษนะ
ถ่ายเนี่ย
แต่ถ้านางเอกหน้าแบบนี้ฉันยอมเป็นนางร้ายดีกว่า
อะไร
คล้ายๆกับว่านหางจระเข้อะเหนียวมากอะ
ให้เรากินเหรอ
อ้า
ไม่ให้ไรทา
เปล่า มันมันคล้ายๆกาว
ขอจับได้ไหม
กินไม่ได้
จับได้เหนียวเหนียว
ที่นี่ไม่มีของกิน
กินซะแล้ว
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
กินไม่ได้
มันเหนียวจริง
มันเหมือนจะเยลเยลใส่ผมอ่ะ
อ๋อ
เออมันเหมือนเป็นกาวธรรมชาติกาวธรรมชาติ
อ่าแต่กาวมันทำมาจากธรรมชาติไง
อ๋อนี่มันเป็นการเหนียวเหนียวนะ
มันจะทำให้หน้าเราแบบว่า
ๆสุดยอดเลย
คะ
มันจะทำให้หน้าเรา
เอากล้องมั่งดีกว่า
เขาก็มาทาแบบนี้แล้วก็มาแปะผม
ใช่แล้วก็แปะไปที่หน้า
อ๋อแปะหน้าไม่ได้แปะผม อ๋อ อ๋อที่เขาเคยเห็นเขาเอามาหวีกับ ผมจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่
นี่แหละค่ะ
โอ
แทนผมจ้ริง
เนี่ยของเมืองจีน
สุดยอด ภูมิปัญญาชาวบ้านมากอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ๆผ้ากำมะหยี่
ร้านเนี้ยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่กำมะหยี่ผ้าสักหลาดอันนี้เขาเรียกหลาเต้า
หลาเต้า
เขารู้
ไม่อันนี้ก็คือผมผมจริงนะคะผมของใครนะ
เขาบอกแม่
แม่ตัดมาให้เลย
แม่ตัดไว้ให้ใช้
<laughs> นี่เป็นจอน
อย่า
จะเป็นก้อนเลยนะ
อย่าให้ขำ ขอร้องเลย
ตอนนี้ทำผมแล้วนะคะทุกคน เย็นมาก
ไอ้นี่เอาไหมเนี่ย
เย็นจนง่วงตอนเนี้ย
หวาน
คือด้วยความที่ว่างิ้วว่าเขาจะต้องมีแบบว่าเครื่องหัวที่แบบว่าค่อนข้างเยอะนะคะ
ไม่ต้องใส่
ใส่ไปเก็บเก็บคืน
แล้วก็เยอะมาก ตอนนี้ก็คือมัดหัวแล้วแล้วก็เริ่มเอาแบบ
นี่
ได้ทางเสด็จแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
ผมผม
娘娘驾到！
ดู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 คนข้างหลังนี่เขาจะแต่งแบบนี้เลย
อ่า
娘娘驾到！
เป็นนางเอกนะคนเนี้ย
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงเป็นนางเอก
เพราะว่าน่าจะแบบใหญ่กว่าคนอื่น โอ้ยอย่าตายอ่ะ อุ้ยแต่ว่าสวยอ่ะ คือเขาจะมีการเอาผมมารีดตรงนั้นหน้าด้วย
ใช่ อันนี้ผมจริงแม่เคน
ซึ่ง ฮะ
นี่ผมจริงแม่เคน
จริงเหรอ
เป็นผมจริงเขาตัดมาให้แต่เขาบอกว่าแจมเป็นนางเอกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แจมเป็นนางร้าย
หน้าแหลมมาดิ
ยึดติดว่ะเรามันยึดติด
เรามันนางร้ายไง
ทั้งที่ชุดมันก็เหมือนกัน
นี่แต่ว่าพี่เขาอะเวลาเขาจะแบบว่าทำผมใช่ไหมเขาจะใช้เป็น อ่าตัวของว่านหางจระเข้รูดกับผมแบบนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หลา
ตึง
ลาดลาดเตา
ลาเต้า อันนี้เขาเรียกว่าลาเต้าเพราะว่า
ลาดเตา
เวลาเอามาขยำอะไรเงี้ยเขาจะเป็นเมือกเมือกซึ่งทำให้แบบว่าผมอะไรจะทรงได้แบบง่ายขึ้น
อืมก็คือลูบกับหน้าได้เลย
ใช่
ไม่เป็นไร
ว้าว
แต่ฉันจะมีทรงหัวที่สวยขึ้น
ขอดูชัดด้วย
อะไรอ่ะ
โทษนะ อย่าขยับเยอะ
โอเคโอเค
สวยไหม
จับได้ค่ะจับได้
อ่า
ได้ค่ะนี่ไงมาแล้วมาแล้วผมจริงมาแล้ว อ้าวเย็นมาก
โอ้แล้วคือลูกกับหน้าแบบว่าเนียนนะกริบ
จับค่ะ
เดี๋ยวจะแต่งไปกินข้าวทุกวัน แต่ง stream ได้ไหม
แน่ใจเหรอ
แต่งทำคลิปอะไรเงี้ย
ได้
แล้วทำไมพี่ไม่แต่งด้วย
อยากให้แต่งกันสองคนอยากให้เด่นสองคน
นี่เป็นอย่างนี้
อุ้ยสวยมาก เดี๋ยวลองติดสองข้างแล้วเดี๋ยวมาดูอีกที
โอเคเดี๋ยวเอาให้แบบเสร็จทั้งหัวเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เย้ เสร็จแล้ว
ตอนนี้รอประดับหัวนะคะ ตึง
แต่ว่าจะสังเกตนะว่าของจอยจะต่างจากของปางตรงที่ว่าตรงนี้จะเป็นเปีย
เปียค่ะมีเปียเนาะอืมหอยป้าแบบเป็นผมปกติแต่อันนี้แบบเปีย
ไหนดูของขอดูผมปกติหน่อยสิ
เอออย่างเงี้ยแหละนั่นแหละถูกแล้ว
นี่ผมปกตินะคะ
เดี๋ยวเพิ่มเติมเพิ่มเติมหน้างานเดี๋ยวคิดออกให้เดี๋ยวกูก็คิดออกหน้างานแล้วล่ะ
อืม แต่เขาจะมีการเอาเครื่องประดับใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ของเจจะเป็นอันออกแนวแบบสีทองสีแดงแล้วก็สีชมพู
อื
แต่ดูเข็มดิ
ม คือเขาจะปักลงไปตรงนี้เลยเหรออ๋อ
ปักลงไปในหนังหัว
ไม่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  อันตราย
เลือดออกหมดแล้วนะเลือดออกหมดแล้วพี่บอกว่าเลือดออกแล้ว ไอ้ที่แดงๆที่หน้านี่คือว่าไม่ใช่ทาทาแดงนะเลือด
เลือด
เอาเลือดทา
สวยมาก
อืม
ของเจก็จะขึ้นวันนี้
ใช่
อ่าแล้วก็จะมีประดับแบบว่าย้อย
ใช่มีข้างหลังตรงนี้ด้วยนะนี่นี่นี่
ๆโอ้ยติดแล้วสวยมาก เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติแสดงจริงๆเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเอ่อของจริงอ่ะเขาจะเอาดอกไม้มาปากให้ดูสว่ยๆเลื่อม
ใช แต่ว่าเขารัดแน่นจริงนะนี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รัดแน่นเท่ากับคนที่แสดงงิ้วจริงๆด้วยนะ
ๆโอ้
อะไร
อันนี้ก็คือแบบก็ยังรู้สึกนะว่าแน่น
วงโป ปิ่นบอกปิ่นอยู่
เพราะว่ารัดหลาย
ถ้าเกิด
ปิ่นไม่ได้ไป
ชั้นมาก
ถ้าเกิดว่าแน่นจริงๆนี่คือแบบ
เล่นนี่ น่าจะไม่ได้ไป
หัวต้องตุบนะ
ใช่
ตุบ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 
คนที่แสดงงิ้วจริงๆนี่คือแบบเขาต้องรัดแน่นเพราะว่าเขาต้องออกท่าทางไงเดี๋ยวหลุดนี่ขนาดไม่แน่นนะเนี่ยหน้าตึงแหละที่เห็นหน้าตึงๆนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ หัวหัวตึง สวยยัง
สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วเริ่มมีแบบเครื่องประดับแล้วดูแบบเหมือนเลยอ่ะตอนนี้เหมือนมาก
พอจะเป็นนางร้ายได้ไหมคะ
ให้เป็นนางเอกละกัน
เป็นนางร้ายก็ได้
<laughs> ยอมไปปางเนี่ยโอ้โหดูท่า
เขาบอกว่านางร้ายนี่ตบนางเอกได้นะ
นางเอกก็ตบนางร้ายได้นะ
ไม่แต่ว่ามันเป็นกุ้ยเฟยไงกุ้ยเฟยเขาไม่ควรแสดงกิริยาแบบนั้น
อืม องค์หญิงนะองค์หญิง
องค์หญิง นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ขึ้นหัว อุ้ย
อือหือ มันพอดีเลยเนาะ
อุ้ยเสียวเห็นเข็มแล้วอ้าว
ตรงนี้เส้นนี้
นู่น
ข้างซ้าย
ฝั่งนู้นที่กำลังเห็นกันอยู่นะคะ เขากำลังมีการแบบ แต่งตัว
จิ้มจิ้มอย่างนี้
แต่งตัวกำลังโพสท่านะ อ่ากำลังหาท่ากันอยู่ใช่ไหมน่ะ
แคน
<laughs> กำลังหาท่าการโพส มันวิววิวนิดนึงแต่มันไม่โดนหรอก เพราะว่าผมมันหนาตรงที่เป็นแบบที่มันครอบหัวเราอีกทีนึงอะ
ใช่ ผมเขาอะหนา
ผมเรา ผมเราเริ่มบางละ
เริ่มบางแล้วโอ้ เสียว เขาบอกว่าของนางเอกเนี่ยจะสีสันเยอะ จะแบบออก colorful
อืม
ส่วนถ้านางร้ายเนี่ยอาจจะแบบว่าสีไม่เยอะเท่าไหร่
อยากเป็นนางเอกหรืออยากเป็นนางร้าย
ตอนแรกอยากเป็นนางเอก แต่เห็นเขาพูดกันแล้วอยากเป็นนางร้ายแล้วตอนเนี้ย แรงอะเขาบอกว่านางเอกแบบเมื่อก่อนสมัยก่อนนะเขาจะคิดอะไรนะคะ หน้าใหญ่ๆหน่อย
หน้าอวบอวบอ้วนๆไม่ไม่หน้าไม่
อ่าหน้า
สอนเล่นแล้วก็
หน้าดูอิ่มอิ่ม
อ่าหน้าอิ่มอิ่ม
หน้าอวบๆนิดนึงแต่นางร้ายนี่คือจะหน้าฟีบเหรอ
ร้องจริงไม่ไหว
หน้าน่าจะหน้าแหลมแหลมร้ายๆไหม
ใช่เนี่ยอันนี้เหมาะนางร้ายใช่ป่ะพี่หวาน
ดูตามันดิตามันเหมาะกับนางร้ายมากกว่าอีกดูตามันดิ
นี่แกกำลังอิจฉาอะไรกันอยู่หรือเปล่า กุ้ยเฟย
มันได้ใส่สีชมพู
วันนี้ใส่สีแดง
เขาสีแดงไหมเนี่ยเนี่ยที่
หมายถึงดอกไม้บนหัว
ที่กำลังอยู่
ดอกไม้บนหัวของมันเป็นสีชมพู แต่ฉันมีทุกสี
ใช่แก colorful มาก
ใส่ชุดแล้วนะจ๊ะ
ใส่ชุดละจ้า
ไอ้ปางสีเขียว
กางเกง
ชุดสีแดง แรงเวอร์ อะไรมันติดข้อเท้าอยู่อ่ะ
แต่เก้าอี้โชว์ไปหนึ่งที
เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าการแต่งงิ้วของเราในรอบนี้นะคะ ยังจะไม่ใช่แค่บอกว่าแต่งเพื่ออยู่บ้านเฉยๆนะคะ เราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกด้วย ได้ข่าวว่าแถวนี้เนี่ยเขามีการ
ลงงิ้ว
มีโรงงิ้ว เขาจะมีการแสดงงิ้วด้วยนะคะ วันนี้
เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำตัวกลมกลืนกับ ชาวคณะลงงิ้ว เรียกอย่างนี้ละกัน
ใช่ค่ะ อืมแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าเราแสดงไม่เป็น แต่ว่าเราก็มีการขออนุญาตแล้วนะคะ ก็คือจะไปเดินเล่นแล้วก็อาจจะมีขึ้นเวทีนิดหน่อยด้วย แล้วก็อาจจะไปหาอะไรกินกัน
ใช่
คนอื่นเขาจะมองเราเปล่าวะ
เราเป็นนักแสดงคนหนึ่ง
อืม เราจะกลมกลืน
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากันเล
เย้
ย
ลงซื้อปังลงซื้อสินค้าหน่อยดิ
แล้วคือเขาจอดซื้อกันแบบนี้เลยเหรอ
ปัง
ฮะ
เพื่อนอยากกินลูกชิ้นทอดลองไปซื้อให้เพื่อนนี้
เอาจริงดิ
เฮ้ยคิดว่าถ้าถ้าเราไปซื้อลูกชิ้นทอดเขาจะตกใจปะ
เขาจะแถมให้ปะ
ตกใจ ไม่น่าแถม
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา
ดูนะคะ แต่งตัวสวยขนาดไหนมีการแบบว่าพี่เขาขอให้มาร่วมเฟรมด้วย เออ
ถูกไหมแคน
ตำแหน่งเดิม
เออเอาเลยโพสโพสโพส
อันนี้นะคะก็คือ
คือที่ที่เขาขอจังหวะบ้าง
อ๋อ ตรงนี้คือแบบว่าเขาไว้ในดนตรีอันนี้คือเวทีงิ้วของจริงนะให้ดูก่อนนี่ตอนนี้เราอยู่บนเวทีที่เขาใช้แสดงงิ้วกันนะคะ
ใช่
ส่วนพี่แป้งอะไรอะแต่งตัวอะไรอะ
จีนอยู่นี่จีน
อ๋อนี่คือจีนอยู่
จีนค่ะ
อ๋อโอเค
อืมแต่ก่อนที่เราจะขึ้นมา
เป็นจีนอะไรคะเป็นจีนอะไร
อ่าจีนแท้ ไม่กล้าเล่นมุกเลยในบนนี้
เป็นแม่พี่แป้งเป็นพี่แป้งเป็นจีนตาจิ๋ว
หาผมจีนแต่จิ
อ่าใช่
แซลี่ค่ะ
แล้วก็นี้นะคะก็คือจะเป็นอุปกรณ์ของเขา
อืม
ทั้งหมดเลยนะคะโอ้โหของเขาเยอะมากจะมีทั้งแบบหมวกที่เอาไว้ให้นักแสดงเนี่ยได้สวมกันด้วยนะคะซึ่งเราไม่รู้เนาะไม่มีความรู้เลยว่าแบบ
ตัวไหนเออ
หมวกแต่เออตัว แต่ละอย่างเนี่ยเขาจะใส่กับตัวละครตัวไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราโหดู
ใช่ แต่เขาบอกว่าหัวของผู้หญิงเนี่ยกับหัวของผู้ชายอ่ะหัวของผู้ชายหนักกว่าเพราะว่าผู้ชายอ่ะจะมีการรัดผมแน่นกว่าใช่แล้วดูนี่เห็นไหมหมวกนี่ก็เป็นจะเป็นหมวกของผู้ชายแล้วเขาจะมีใส่วิกด้วยนะ
อ่าผมผู้ชายน่ะ อ๋อ
นี่ตามบทบาทเลยใช่
อ๋อเป็นผม อืม
ซึ่งที่ไทยอ่ะ งิ้วที่เขาแบบเล่นบ่อยแล้วก็คนแบบว่าชอบนะคะก็จะเป็นเปาหุ้นจิ้น
อ๋อบงจิ้น
อืม
อ๋อเรารู้จักเรารู้จักนี่เราก็จะมีหนวดเคราตรงนู้นด้วยนะคะ
ใช่ปะ ใช่ปะจอ
ใช่ ใช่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 นั่นแหละ
หล่ออย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
อ๋อ
นี่ค่ะของวุ้นจิ้นเลยแล้วก็จะมีหนวดเคราเนี่ยอันนี้คือหนวดเคราที่เขาต้องใช้แสดงนะคะจริงๆแล้วตรงนี้เขาเปิดอยู่นะคะพอเขาขึ้นแสดงเนี่ยเขาจะมีม่านเหมือนเป็นม่านปิดจะเป็นฉากเห็นบ้านตรงข้ามตรงนั้นอ่ะจะเป็นฉากเขาก็จะเอาฉากแบบลูดจากข้างบนนะคะแล้วก็ปิดเป็นฉากต่อฉากเลย
โอ้ใช่ ค่ะ อืม อ๋อก็จะมีแบบป่าในวังอะไรอย่างนี้
ใช่ สวยนะเนี่ยฉากสวยมากทุกคน
แล้วคือแบบคนที่มาดูเขาก็จะนั่งดูตรงนี้นะตอนนี้ก็มีคนมารอแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ มีแล้วแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้แสดง
ใช่เห็นบอกว่าจะเริ่มประมาณหกโมงหกโมงเนี่ยก็คือจะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะขึ้นแสดง
อ่า ใช่ ใช่
อุ้ยแล้วคือ
แต่เราแต่งตัวมาก่อนไง
ใช่แล้วดูนี่
ยิ้ม
เข้ากับบรรยากาศยิ้มนิดนึงอ่า
เออ
ซ้ายขวามันเหมือนกันแบบแบบ
นิ้วเวอร์ชันฟันยังไม่เข้าที่
ยูใส่เหล็ก เดี๋ยวรอก่อนรอคนนั้นก่อน
ไอ้วันนั้นทำอะไรอ่ะ
ใส่รองเท้าไม่ได้ใส่มาเนาะ
ไหนดูรองเท้าหน่อยสิ
ใส่ไม่ได้
ขอดูรองเท้าหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่รองเท้าเขาก็จะเป็นแบบนี้มีขนขนจะเป็นรองเท้าแบบสวมเลยนะ
ที่เนี่ยมันมีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมากๆแล้วก็เหมาะกับชุดที่เราแต่งมาในวันนี้ด้วยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพสวยๆกันแล้วกันเนาะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูดูภาพสวยๆของปางและแจงกันเลย
แล้วตลาดพร้อมกันด้วย อุ้ยมีคนมาขอถ่ายรูปอีกแล้วอืม
งี้ก็ได้ เออนั่นแหละ
น้องเคนช่วยโพสท่าครับ นี่อ่า นี่ว่าจะเปิดนี่แล้วนะ เปิดให้ขอถ่ายรูปได้ อืม สวย
Một tấm tôi tháo kính đó nha bà.
One, two.
โอ๊ยโอ๊ยทำไมลำมาโดนฉันน่ะ
เอาก็เราบอกว่าอยู่ตรงกลางไม่ใช่หรอ
ฉันต้องอยู่ตรงกลางไม่ใช่หรอ
เอาแล้วก็อยู่ตรงกลางสองคนไม่ได้หรอ
เฮ้ยอย่าเถียงกันได้ปะอย่าเถียงกันได้ปะ
โอ้
โอ้โอ้เดี๋ยวเรางี้ดีกว่า เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะไปถ่ายกันต่อแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีสถานที่แบบนี้แล้วก็ชุดสวยๆแบบนี้ เราได้แบบเป็นล้านอะ
ล้านหนึ่งบาทเหรอ
ล้านลูก
โอเค งั้นเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับ
นึงเอานิ้วโป้งออกมาก่อน
โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของซุมนีวิวี
Jubjang Channel มันก็แค่สแลงใช่สิข้าง channel ตลกตกใจหนูนึกว่าเป็นอะไร ก็เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยพวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะหวังว่าทุกคนคง touch ใจแล้วก็ถูกใจกับการแต่งงิ้วตรุษจีนของเรานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะแต่งอะไรกี่เพ้าแต่มันดูธรรมดาไป
ธรรมดาไป
วันนี้เราก็เลยเป็นงิ้วรับตรุษจีนไปซะเลยนะคะ รู้สึกว่าทางบ้านเนี่ยจะชอบ
เราต้องอวยพรด้วยเนาะ
เออ ก็อยากจะบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮั่วไช้อ่างเปาตัวตัวไก่นะคะเอาจีนกลางมั่งอันนี้อันนี้แต้จิ๋วอันนี้แต้จิ๋วจีนกลางมั่ง
新年快乐恭喜发财红包ตัวหลายนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เอาเดินแบบงิ้วค่ะ เดินแบบงิ้วจากไป
ไปแล้วค่ะ
เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆอืม
แล้วค่อยๆลง เออ นั่นแหละ
เออ สวย
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วจุ๊บ
ตอนแรกนะคะทุกคนที่เราปิดคลิปกันไปแล้วใช่ไหมเราจะกลับบ้านละกำลังจะมาถอดชุดเขาบอกไปจะแสดงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเวทีเลย
ใช่เราขึ้นเวที เป็นอะไรไหมวะ
ไม่เป็นหรอกแค่บวงสรวงนะคะ จะแค่เหมือนเวลาเราจะแสดงหนังอะไรเงี้ย
ไปไหว้เจ้า
เขาจะมีการไหว้เจ้า
ใช่
อืมก็ขึ้นไปร่วมไหว้ด้วย
ใช่ไปไหว้เจ้า
เป็นสิริมงคล ครั้ง
แต่ในชีวิตหนึ่งนะ
ใช่
ในชีวิตหนึ่งใครจะเคยได้ขึ้นเวทีงิ้วอะ
เอาลองก็ลอง
ลองได้ขึ้นเวทีกับมืออาชีพดู อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อันนี้คือเขาดัง
ดังมาก
โด่งดัง
ใช่ดังมาก แล้วบอกเลยนะว่าเราสองคน สู้เขาไม่ได้นะ เพราะว่าเขาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ สวยมาก
ใช่ คือทุกคนตอนนี้เขาแต่งตัวแล้วเขาเหลืออีกแค่สิบนาทีเต็มตัวนะ
ใช่ โอเค
พร้อมละ
สาวๆบวงสรวง
พร้อมครับ
หน้าเราแน่นหรือยัง แน่นอยู่
ไม่ไม่มีหลุดอะคือจะบอกว่าเหงื่อออกทั้งตัวนะ แต่หน้าไม่มีหลุดเลยนะคะ
อืมคือแบบแป้งงิ้วคือสุดอะ
ต่อไปฉันจะแต่งหน้าด้วยแป้งงิ้ว
เนียนมาก
แค่นั้น
แต่อาจจะลอยนิดนึง
ลอยเหนื่อยแล้วก็หนักหัวมากจริง